เสียงพัดลมนี่สุดยอดเลย
อารมณ์กูเองอะ
<laughs> อยู่นี่ก็ดังเลย
เราจะไปละลายของตรงไหนดี
แกบอกให้แอร์ฟิล <laughs> ละลายแน่เว้ย ลมละลาย
โอ้โหละลาย
<laughs> ก่อนอื่นเราไป สร้างกล่องก่อนไหม
อืม
เออสร้างกล่องสร้างธง
Airfield เราต้องออกจากบังเกอร์
เออ
วิ่ง ไปทาง ทิศ NE
NE
อืม
อ่า
วิ่งขึ้นเหนือไปทางทิศ
NE
NE
อ่า
ดิ่งยาว แต่แล้ว
เข้าป่าก่อน
เข้าป่าตัดข้ามถนนเส้นเหลืองไปก่อน
อืม
แล้วไปสร้างกล่องทิ้งไว้ตรงนั้นก่อน
โอเค
พร้อมนะ
ปะละปะ
ไป
ไปเดี๋ยวไปไม่เอาอะไรแล้วนะ
รูดหมดแล้วเดินรูดหมดแล้ว
โอเคคือเราจะออกประตูใหญ่นะไม่งั้นปีนไม่ได้
มันปีนไม่ได้
ซอมบี้ระเบิดอยู่ข้างนอกมีไหม
ไม่น่ามี
ถ้ามีก็มาเอาของใหม่แค่นั้นแหละ
เปลี่ยนชาร์จ stamina วิ่งออกไปปุ๊บ เราต้องวิ่งออกขึ้นย้อนกลับไปวิ่งไปทางทิศ NE
อ่า ถอนออกไปออกขวา
อือฮึ เห็นไหมโล่งเลยไม่มีซอมบี้สักตัว
เออโล่งแล้วเว้ย
แต่พอลองเราเดินออกไปสักพักนึงแล้วกลับมาดิ
<laughs>
มีคนบอก B2 alone ว่ะ
ไอ้เหี้ย
Airfield B2 alone ไอสัตว์
<laughs> มีคนว่ะ
มีคนว่ะเอาไงไปไหม
เชื่อมันเหรอ
ไม่เชื่อว่ะกูว่าแม่งสไนรอแล้วกูว่าแม่ง Barrett รอแล้ว
<laughs> งั้นไปถ้ำไป
เอ้ยซอมบี้
เอ้ย <laughs> ตกใจ
ฮะ
เออนี่ไง ต่อยไหมต่อยไหมเออฟันมาเลย ตกใจหมดเปิดแบบเมื่อกี้ก็มาพุ่งใส่เลย เฮ้ยมาอีกตัว ลืมเปลี่ยนภาษาด้วยนะ
One person one person พ่อมึงไงสัตว์ Air B2 อะ
ไม่เชื่อเว้ย งั้นเราไปหาถ้ำอยู่อะพอ <laughs> แค่นั้นเลย
ถ้าเดินเดินลงข้างล่าง A2 เว้ย
อืม มีเหรอ
มันจะมีถ้ำอยู่ มีถ้ำอยู่สองที่
เออ
ถ้ำหนึ่งอยู่ริมอ่าว อีกถ้ำหนึ่งอยู่ในป่า
ที่จริงก็โอเคทั้งคู่นะเอาตรงๆเอา
งั้นไปตัวไอ้ตรงริมอ่าวไหม
ไปดูวันที่ใกล้ก่อนไหม
อืมอันนี้ก็ งั้นอันนี้ก็เราต้องเดินลงไปทาง
ที่ใกล้ก่อน
ลงตรงไปทางทิศเอสเลยยิงตรงเลย
เออเอสอย่างเดียว สักพักเจอเจ้าของถ้ำ
เจอของถ้ำก็ยิงแม่งเลยครับ วางระเบิดหน้าถ้ำด้วยเอาดิ
ยิงไปผิดกฎ เออ
วางพิซซ่าหน้าถ้ำด้วยดิ
เบิดไม่หาง่ายเกินเซิร์ฟนี่
ง่ายไม่ง่ายมันวางจนเซิร์ฟแหลกเอาแล้วกัน
เออ ยับอะวันที่เราเล่น ถ้ามีปลูกต้นไม้ด้วยจะดีมาก
โอ้ปิดหน้าถ้ำไปเลยเออแต่ไอ้มีไอ้ถ้ำหนึ่งริมตรง
เออ
A0 อะแม่งโคตรเนียนอะ
เหรอ
คือมันจะมีต้นไม้ขึ้นหน้าถ้ำเลยเว้ย
เออ
แต่เสียอย่างเดียวถ้ำแม่งแคบ
อืม
ถ้ำมันไม่ได้ใหญ่เหมือนถ้ำตรงอีกที่หนึ่งที่มันแตะ อีกที่ที่เราอยู่อะไม่ได้ใหญ่เท่า
อืม ที่เราอยู่นี่โคตรกว้าง
โคตรกว้าง
โคตรดีอ่ะ
คือแม่งหาคือแม่งบึ้มธงกูได้แต่ของกูไม่หายสักชิ้นอะเอาดิ
เออ ลงเกลือก็อยากไปนะ
ลงเกลือ
อยู่แซดใช่ปะ
Z2
แซดสองมีทาง เชื่อมไอ้ทางในแดงนี่คืออะไรนะ
ทางรางรถไฟ
อ๋อรางรถไฟ
อือฮึ
มันมีข้ามไปนู่นแล้วเหรอวะ โอ้มันก็ดูอุดมสมบูรณ์ดีนะ แต่ว่า
แม่งอย่างโล่งอะ
ทำไมโซนนี้เป็นเหมือน Death Stranding เลยวะ
ยิงดี โซน Death Stranding รู้สึกร้อนนิดหน่อย
ร้อนเหมือนกันปะ
อู้ใส่อย่างหนาด้วยเสื้อกันฝนเสื้อกิลลี่เสื้อเกราะ ไม่ร้อนได้ไง
นี่เราไม่ได้ แบบมาเจอโซนนี้ <laughs> มานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
มันนานมากไอ้อีโซนอย่างเงี้ย
เพราะจำได้ว่า detail ต้นไม้ไปตอนที่เราจอดบ้านเก่าแล้วนู่นบ้านทำนู่น คือแบบมันจะเป็นโง่ๆไปแทบจะบังรถไม่มิด <laughs> เออ
อืม
แต่นี้คือแม่งหนาตากว่าเดิมเยอะเลยเพราะว่าเข้ามาเข้าป่าเว้ยปกติแทบจะไม่มีหญ้าเว้ย เห็นแต่เห็ดเว้ยเอาตรงๆ <laughs> เข้าป่านี่เห็นแต่เห็ดแต่นี่คือมีแต่หญ้า แอดมินนี่คือแบบน่าทีมพัฒนาน่าจะปรับให้มันแบบกินทรัพยากรน้อยลงแหลกแหลกแหลกเดินมาอีกเพิ่งชมไปหยก
โอ้ย เพิ่งชมไปหยกๆแม่งรอไปแล้ว
<laughs> เพิ่งชมไป
เนี่ย เนี่ยแถวนี้แหละแถวนี้แหละ
<laughs> อืม ตอนนี้เราอยู่ก็ใกล้ๆแล้วนี่
ใช่
ใกล้ละ แต่ว่า มันอยู่ตรงเนิน ไม่สูงมากอ่ะ โอเคเดี๋ยว ตามหาดู อยู่แถวนี้เลยเว้ยไม่สูงมากเว้ย น่าจะอยู่แถวต้นป่าเลยด้วยซ้ำ เดี๋ยวไล่หาเลย มันก็เป็นแบบต้นทางเนิน แล้วเริ่มลงกันแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> ตอนนี้กำลังวิ่งกลับมาดูนะ กลับทางเดิมมาที่เราวิ่งมา ว่าเท่าที่ดูมันอยู่ไม่ค่อยสูงมาก เหี้ย3 ปีก่อนไม่ยังมีนะ อันนี้ไม่น่าใช่ ไม่เห็นว่ะ แต่ว่ามันอยู่สูงมากเดี๋ยวไปยอดเลยแล้วกัน ตรงที่ยืนอยู่จะเป็นถ้ำเดี๋ยวนะ ถ้ำมึงอยู่สูงขนาดนั้นเลยเหรอ ว่าอย่างสูงเลย
เนินริมป่า
เขาบอกว่ามันก็ริมป่าก็จริงเว้ยแต่มันเป็นเนินแบบที่เขาจะเรียกไงเป็น slope เป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปอ่ะ แล้วป่าไม่มีทุกชั้นนะ มันเหมือนไม่ไกลนะ แต่ทำไมเราไม่เห็นวะ
เห็นว่า
นะ ขอเดินไปก่อน เขาก็โดดๆลัดๆลัดๆมาแถวนี้เลยเว้ย โว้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 โอ้ยแม่งโอ้ยแค่นี้ขากูก็จะไปแล้ว เฮ้ยเจอละ
อยู่ไหนวะ
ไอ้เอ้ยอยู่นี่ <laughs> อยู่ตรงนี้ แม่งเอ้ย
วนกันตั้งหลายรอบนะ
เดินตั้งหลายรอบไม่เจอ รู้ไหมทำไม
ทำไม
ปากทางเข้าแม่งอยู่สูงชิบหายไอ้เหี้ย แกเห็นชื่อใช่ปะเดินลงมาเว้ย
เห็น
ระวังตก
เราวิ่งอยู่อ้อมล่างอ้อมบนนี้
เอออ้อมแล้วอ้อมอีกนะทำไมเราไม่เห็นวะ เราวิ่งมาประมาณนี้เราคือมันมืดไง คือถ้ามองมุมนี้มันมืดเลยเราก็เลยนึกว่ามันเป็นแบบยังไงล่ะพวกเงาอะไรต่างๆเว้ย
มืด
ใน vision แป๊บ แต่โคตรกว้างเลยนะ
ทำไมไม่ใช่ทำไมฉันมองไม่เห็นเลยวะ
ใน vision ก็มองไม่เห็นเว้ย เฮียไม่มีแสงจนใน vision แบบมองไม่ได้เลย อะไรมีคัดอะไรด้วยวะ เดี๋ยวอยู่ไหนวะนี่แล้วกัน อ่ะแกมีนี่ <laughs> มีผ้าไหมวะ
อะไร อ่า
จะจุดไฟเลย
เดี๋ยว
เริ่มมองเห็นแล้วหรือว่าตายังไม่ชินแสงวะ
อย่าไม่ชินแสง
เอ้ยแม่งจะไป SCUM แม่งอัปเดตแล้วทีนี้
เหมือนไม่ชินแสงอะมากกว่า
นี่ SCUM อัปเดตทีแล้วนะนี้นะ กี่ชิ้นวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงชาร์จโทรศัพท์ไปเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวกลับมาละ
อืม
เฮ้ย
เออ
อะไรวะ
เสียงปืนเสียงปืนเสียงปืนเข้าถ้ำ
ไม่ไหว เฮียเฮียเฮีย เฮีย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 แล้ว ใครยิงแล้ววะ
ไม่รู้ก็จะรวบรวมของใส่ในกระเป๋าไว้เหมือนเดิม เอาของที่จำเป็นใส่กระเป๋าเอาไม้เอาอะไรออก ที่มันไม่จำเป็นอะ แต่เสียงปืนใกล้มาก
มาไงวะ
ว่า
คืออยู่ข้างนอกไม่ได้ยินนะเมื่อกี้นะจนเข้าเขตถ้ำเว้ย แสดงว่ามันอยู่ข้างบนน่ะ
ยากอะไรเงี้ยอยู่ยากแล้วพวกเรา
แม่งเอ้ยอะไรวะ กูเพิ่งมาอยู่
อยู่ตรงหัวเลยเนี่ย
ตรงหัวเลยเว้ย
ฟังแล้วน่าจะเป็นปืนเก็บเสียง แต่พวกเราที่ตัดไม้อยู่แล้วไม่ได้เจอไม่โดนยิงก็แสดงว่ามันไม่น่าจะเห็นพวกเรา
ใช่
แต่มันยิงพวก
ถุงบล็อกไม่ใช่ใส่
แต่มันอยากรู้มันยิงอะไรวะ
ของเต็มแล้ววะ ใส่ทุนบอกไม่ได้เก็บแต่ปืนมาเลยตอนนี้แม็กปืน เนี่ย
มีกระเป๋าหนึ่งที่วางอยู่ที่พื้นอ่ะสองกระเป๋าสีแดงน้ำเงินอ่ะนั่งเคลียร์ของเลย
ของจำเป็น
เงียบแล้ว เสียงปืนเงียบไปละ
เออ
แต่เราวิ่งวนอยู่เมื่อกี้ไม่เจอบ้านคนนะ
ไม่เจอนะ หรือมันเพิ่งมาหรือมัน
น่าจะเพิ่งมา
หรือมันเกิดอะไรขึ้นแถวนี้
มาฟาร์มอะไรเปล่า
เออแต่มันมีอะไรให้ฟาร์มอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยหน้าถ้ำเลยเว้ย ฝั่งซ้ายอ่ะทางอันนี้ แถวป่าแล้วอ่ะ ดับไฟไหม
ดับเลยดับเลย เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องเราเสียเปรียบถ้าเราดับ
ในวิชั่นนี้
พอเราจะมองเราเอง ถ้าเราดับเราจะมองไม่เห็นเลยนะ
เอาเลย เล็งล้อแล้วตอนนี้ เหี้ยโคตรใกล้อ่ะ อยากรู้ว่ามันมาทำอะไรแถวนี้ <coughs> ฟังจากเสียงอาจจะมาแค่คนเดียวนะ
เพราะมันปืนเพราะมันลั่นแช่ ไม่มีใครยิงสู้
อืม <coughs>
ตัวละครปวดเยี่ยววะ
เยี่ยวกันไป <laughs> เยี่ยวกัน
เยี่ยวแม่ง
คงไม่ได้ยินเสียงเยี่ยวหรอกมั้ง
อืม นี่กูท้าทายเยี่ยวท้าทายด้วยมาดิ
ไม่มาจริงนะ
มาดิ เยี่ยวท้าทายเลยสักพักระเบิดเข้าปากถ้ำตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลย ตัวทีมทักทายมันดิ Hi
อย่าเลย
ทีมท้าทายมันดิ
มันคงไม่ได้ตามเรามาใช่ไหม ไม่น่า
โอ้ยมันตามเรามามันยิงเราตายนานแล้ว
เออ เฮ้ยปืนใหม่วะ
อืม
เสียงปืนใหม่วะ
ตอนแรกเหมือนเป็นเสียงเหมือน Barrett เลย
เชี่ย บ้านกูจะปลอดภัยปะเนี่ย มีวิธี
เหมือนปืน อืม
<coughs> ล็อกเอาดีไหม
แล้ว หิ้วของล็อกเอาท์เลยไหม
<laughs> เออไป
รอ เฮ้ยรอก่อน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 ก็ได้ หวดซะหน่อยนะ
โคตรเหี้ยไอ้เหี้ยของล็อกเอา
หิ้วของล็อกเอาท์แม่งไอ้เหี้ยอันตรายเกิน
<laughs> แป๊บหนึ่งแล้วกันอีกสัก5 นาที หิ้วของหนีเลย
อืมอีก5 นาทีเว้ย
<laughs> ห้า
มันยังไม่หยุดยิงกูหิ้วของหนี
นาที เออ 5 ทุ่ม 6 นาทีเฮ้ย
เฮ้ย มันขับรถ
รถไถเหรอ
มอไซค์ก็
รถไถหรือไอ้นั่นอะหรือบิ๊กไบค์อะหรืออะไรนะ
ATV Chopper เปล่า
ไอ้ chopper ป่ะ
วิ่งออกไปกาดแล้ววิ่งออกไปหาดูเลยวิ่งออกไปดูเลยไหม
เออ จะดีเหรอ
ขับไปแล้วขับไปแล้วขับไปแล้ว
คือมีเหี้ยอะไรข้างนอกอะ
อยู่แถวนี้
<laughs> อยากรู้ดูดิ
อืม
หมีเหรอ หรืออะไร
เหมือนไปแล้วเหมือนไปแล้วเหมือนจะไปแล้ว
สักห้านาทีไป 5 ทุ่ม 6 นาที เนี่ยอยู่ๆก็เป็นคอนเทนต์นี่ <laughs> อยู่ๆก็มีคอนเทนต์
ใจ ใจตอนนี้อยากจะวิ่งออกไปถามมึงยิงเหี้ยอะไรมึงเนี่ยเออ
แต่เอาไปปุ๊บเขาก็รู้บ้านเราปั๊บอะ เริ่มมืดแล้ว
กูเยี่ยวท้าทายแล้วเมื่อกี้
ถ้ามันเห็น ฟืนที่เราตัดทิ้งไว้นะบอกเลย รออีก3 นาที
อยู่มุมเนี้ยเนี่ยอยู่มุมเนี้ยไม่ใครสังเกตหรอกเนี่ย
มุมมืด
มุมมืดนี่แม่งเดินเข้ามาช่วงจังหวะตรงเนี้ยมันจะมืดด้วย มันเริ่มมืดปุ๊บ
มันจะ
ยิงมัน
มองไม่เห็นอะไรเลยไม่บอกเลย
เออ
<laughs> พอเงียบก็เงียบเลยเว้ย
อือฮึ
พอยิงก็ยิงกันจังเลย แต่ได้ยินเสียงแค่คนเดียวนะ
ได้ยินเสียงปืนแค่กระบอกเดียว
มาทำอะไรวะ แต่ว่าคนคนเดียวไม่จะยิงถี่อะไรขนาดนี้
มันยิงซอมบี้ก็ไม่น่าใช่
นี่มันยิงอะไรที่ใหญ่กว่าหมีอย่างเงี้ย ที่คิดนะ
ล่าสัตว์ปะ
หรือม้าหรือกวางหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้พวกนั้นแป๊บเดียวมันก็ตาย ที่แบบยิงหลายๆนัดน่าเป็นไปได้มากสุดน่าจะหมีอ่ะ
อือฮึ แต่เอ้ยแต่หมีมันเอากระสุนมันยิงจังหวะอะไรไม่รู้ ช่างแม่งเฮ้ยมันยิงเหี้ยอะไรก็เรื่องของมัน
เดี๋ยวเรายังไงเราออกไปเช็คดู <laughs> สักพักแม่งดักซีโฟ
ดักอยู่หน้าถ้ำ
<laughs> ยิงแล้วนะ
นิ่งแล้วนิ่งแล้วเงียบเงียบแล้วเงียบแล้ว
เงียบแล้วอะ ฟืนตัดไว้เยอะอยู่นะ
อือฮึ
แต่ไม่รู้ <laughs> อยู่โซนไหนแล้วทีนี้ ยังไง ออกเลยไม่ลึก
เมื่อกี้ ออกเลย ก่อนออกเกมเว้ยมึงต้องปิด Night Vision ก่อนด้วย แล้วค่อยออก
มันนับด้วยเหรอ
นับ
หลบอยู่เหลี่ยมนี่เว้ยตอนนี้ <laughs> หลบอยู่เหลี่ยมเนี่ย ชีวิตนี้ไม่เคยเห็นอย่างนี้ <laughs> โอ้โหอยู่ๆได้คอนเทนต์ อะไรกันนะไม่บุกถึงบ้านเลยเว้ย